สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับ Minecraft กันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกแมป Minecraft ตอนที่ 38ฮะก็ในครั้งนี้ผมก็จะมาแจกแมปนะครับ ต่อจากตอนที่แล้วนะตอนที่ 37 ที่ได้ทำได้ stream นะฮะได้ทำปั๊มข้าวนะก็ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าเลยนะฮะ เพราะว่าขี้เกียจทำนะฮะโอเค ก็คืออู้งานนะฮะประมาณนั้น โอเคก็ ในครั้งนี้นะก็ไม่มีอะไรมากนะ ผมก็จะมาแจกแมปนะฮะสำหรับLet's Play ในตอนที่ 38 นะฮะ อันนี้ก็เป็นการแจกแมปครั้งที่ 3 นะฮะ ในรอบ กี่ตอนเราก็ไม่รู้เลยจำไม่ได้ เอ๊ะ38เลยจำได้ละ ก็ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะฮะสำหรับการแจกแมปครั้งที่ 3อะ ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยนะสำหรับการแจกแมปทุกรอบมาเลยนะฮะ อันนี้ก็โอเค นะ มันก็แบบดูแล้วมันก็แบบมันครบ10ตอนแล้วแบบจากตอนที่28ใช่ไหม ก็คือผมจะแจกแมป ทุกๆ10ตอนนะฮะ จำไว้นะฮะทุกๆครั้งนะเวลาที่ผมจะแจกแมปถ้าเกิดว่า ตรงถึงตอนหน้าใช่ไหมตอนที่48ผมก็จะแจกแมปอีกนะ ประมาณนั้นฮะแจกทีละ10ทีละ10ทีละ10แบบกันหายประมาณนั้นอ่ะโอเคก็ไม่มีอะไรหรอก ถ้าเกิดแบบมันพังผมก็จะได้เอาแมปนี้มาเล่นด้วยส่วนหนึ่งนะฮะ โอเคก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์ฮะกดแชร์ แล้วก็ subscribe นะหรือ ถ้าเกิดเห็นตอนต้นคลิปก็จะเห็นว่ามันมีขึ้นเป็น achievement คล้ายๆ achievement แต่คือแบบมันจะขึ้นเป็น skin ผมแล้วก็ แล้วก็คือว่า like share and subscribe นะฮะก็อย่าลืมไปกดติดตามนะฮะก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็โอเคก็บอกดีนะโอเคฮะก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะขอบคุณที่ติดตามชมนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดี แมปใหม่นะฮะไม่ได้แจกตั้งนาน บ๊ายบาย